ขอระบายหน่อยวะอันนี้ขอระบายหน่อยเนี่ยผมปกป้องพี่เจ๋งเนี่ยมานานมามาเยอะแล้วนะแล้วก็เข้าใจหลายๆแมตช์นะแต่แมตช์นี้ผมไม่เข้าใจจริงพี่เจ๋งผมปกป้องพี่ไม่ได้จริงเพราะผมหงุดหงิดกับพี่มากเลยจริงๆนะครึ่งแรกเนี่ยพี่ก็เห็นอยู่นะว่าเฮ้ยตัวไหนมันเล่นไม่ดีมันเล่นไม่ได้และตำแหน่งที่แม่งสำคัญก็คือตรงกลางอ่ะพี่อูกาเต้มันเล่นไม่ได้มันมีช็อต error พี่ก็เห็นอยู่แล้วมันจ่ายบอลไม่ได้เลยมันตัดบอลดีจริงมันตัดบอลได้จริงแต่แม่งทำอะไรต่อไม่เป็นเลยจ่ายบอลเสียทุกลูกเลยพี่ก็เห็นอยู่แล้วพี่ก็ยังจะทนใช้มันอยู่เพื่ออะไรผมก็ไม่เข้าใจพี่เหมือนกันใช้แม่งลากกันไปแปดสิบนาทีเพื่อพี่ไม่อยากคุมแมนยูต่อผมถามจริงแล้วพี่คิดอะไรเยอะแยะวะพี่เจ๋งในเมื่อพี่ใช้กลางคู่บูโน่กับเซมิโร่มาโดยตลอดพี่ไอ้สามแมตช์ที่ผ่านในพรีเมียร์ลีกเนี่ยแล้วกลางคู่นี้มันก็เล่นดีตลอดพี่มาคิดมากเลยนัดนี้เนี่ยพี่มาใช้อูกาเต้ผมงงคือพี่ใช้ผมไม่ว่าหรอกอ่ะพี่อยากจะลองได้ไม่เป็นไรครึ่งแรกแต่พี่เห็นแล้วไงว่ามันเล่นไม่ได้พี่แล้วพี่ก็ยังจะดันทุลังใช้มันจนถึงแปดสิบนาทีโดน สามศูนย์ ถึงจะส่งคาเซมิโร่ลงมามันทันไหมอะมันไม่ทันไงพี่ส่งมาสิบนาทีสุดท้ายเพื่อคือถ้าพี่จะส่งอะพี่ส่งตั้งแต่นาทีหกสิบหรือเจ็ดสิบคือถ้าอย่างเร็วพี่เปลี่ยนเลยหกสิบถ้ามันเล่นไม่ได้หกสิบพี่ต้องเปลี่ยนแล้วหรือถ้าอย่างช้าเลยเจ็ดสิบนาทีพี่ต้องเปลี่ยนแล้วอย่างน้อยเหลือเวลาสักยี่สิบกว่านาทีให้ตัวสำรองที่ลงมาเอออย่างคาเซมิโร่ลงมาเนี่ยได้ทำงานหน่อยโอ้โหเปลี่ยนมาสิบนาทีสุดท้ายพี่พี่เปลี่ยนมาแบบนี้เนี่ยเปลี่ยนมาทำอะไรแล้วผมถามนิดนึงว่าข้างหน้าเนี่ยเชโก้พี่เชโก้มันเก็บบอลไม่ได้พี่ก็เห็นบอลไม่ไปถึงน้องมันเลยมันไปไม่ถึงน้องมันเล่นไม่ได้พี่ต้องทำยังไงพี่ต้องเอาหน้าลงมาช่วยมันสิต้องหาตัวที่มันเก็บบอลได้เหนียวเหนียวเนี่ยลงมานั่นคือใครเซิร์กซีผมก็รออยู่เมื่อไหร่เซิร์กซีจะลงมาสักทีลงมาช่วยเชโก้มันหน่อยอย่างน้อยเนี่ยมันจะได้ไม่โดนลุมกินโต๊ะคนเดียวมันจะได้มีตัวไปชนตันกองหลังหน่อยแต่คืออะไรพี่พี่ส่งนาทีแปดสิบแล้วส่งมาไม่ว่าพี่พี่ส่งมาแทนเชโก้ด้วยผมคิดในจะเจริญพวงแล้วและเปลี่ยนลงมาแทนเชโก้แทนที่จะลงมาช่วยกันเปล่าแทนที่ได้มีหน้าสองคนสกอร์พี่ตามหลังนะพี่สกอร์พี่ตามหลังพี่ไม่ได้นำหรือไม่ได้เสมออยู่พี่นอนนำอยู่ตั้งสามเมตรแล้วพี่เอาหน้าออกผมงงเลยแบบผมทำใจแล้วผมเห็นเปลี่ยนตัวสิบนาทีสุดท้ายผมทำใจแล้วคือเปลี่ยนตัวช้าแบบโคตรจะช้าเลยไอ้ game plan วางมาเนี่ยผมไม่ติดหรอกนะผมติดการเปลี่ยนตัวเนี่ยคือถ้า game plan วางมาเนี่ยครึ่งแรกเอาโดนนำเม็ดนึงนะแล้วเราเห็นว่าตัวไหนมัน error มันเล่นไม่ได้อะพี่พี่ก็เปลี่ยนสิวะพี่จะเก็บมันไว้ทำหาอะไรพี่โอ้กูปวดหัวเลยผมเนี่ยผมวิเคราะห์นะเว้ยช่วงมาครึ่งผมบอกเลยว่าต้องเอาเซิร์ฟสี่คาเซมิโร่รีบลงเอาลงมาเลยนะดูดินาทีที่แปดสิบถึงเอาลงมาแล้วเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยแล้วใครจะช่วยพี่ได้นะเนี่ยเซอร์จิมเขามาดูพี่เล่นด้วยมาดูพี่คุมทีมด้วยวันนี้มาดูข้างหนามเลยอันนี้ผมก็ไม่รู้จะว่าไงกับพี่แล้วผมปกป้องพี่มาหลายแมตช์แล้วเนี่ยแมตช์นี้ผมไม่ไหวจริงเพราะว่าพี่เห็นอยู่อะว่าตัวไหนมันเล่นไม่ได้แต่พี่ไม่เปลี่ยนอะพี่พี่มาเปลี่ยนนาทีแปดสิบเนี่ยผมเป็นคนดูอะพี่ผมยังหงุดหงิดเลยอะผมยังเสียอารมณ์เลยอะมึงเปลี่ยนกูมาทีนาทีแปดสิบแล้วคนเป็นนักเตะที่มันลงมาเนี่ยมันไม่ยิ่งกว่าแฟนบอลที่นั่งเชียร์หรอวะไอ้เซิร์กซีคาซิโร่มันไม่ยิ่งเซ็งหรอโอ้โห เปลี่ยนอย่างนี้ไม่ต้องเปลี่ยนพี่ถ้าพี่จะเปลี่ยนค้าขนาดเนี้ยพี่ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกแทนที่จะเอาหน้ามาลงมาช่วยกันเปล่าไอเรากะคิดว่าเฮ้ยเออแม่งคุณย่าไม่ลงเว้ยเมาส์ลงไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรเว้ยอย่างน้อยมีเซิร์กซีอย่างน้อยเซิร์กซีแทนเมาส์หรือคุณย่าได้ตรงนั้นเพื่อที่เอาเก็บบอลแต่พี่เอาอามัดไปเล่นแล้วอามัดแม่งก็เล่นไม่ถนัดด้วยไม่ใช่ตำแหน่งมันอะมันเล่นแต่ฝั่งขวาถูกป่ะมันแนว cut in อะเอาไปเล่นฝั่งซ้ายแม่งก็ไม่ถนัดแล้วพอไม่ถนัดมันก็ไม่ได้ไงขาดขาดเกินเกินพี่ก็เห็นแต่พี่ก็ไม่เปลี่ยนสักทีเออผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันพี่รออะไรพี่รออะไรครับเซิร์กซีนี่แม่งควรต้องลงตั้งแต่นาทีแรกเลยด้วยซ้ำถ้าถามผมนะแม่งควรต้องลงแต่แรกเลยอย่างน้อยเนี่ยไอเชโก้มันจะได้ไม่ไม่เหงาไปโดนแซนวิชไปโดนคู่เซนเตอร์ซิตี้เนี่ยบีบตลอดเลยมันจะได้ไม่เหงาอย่างน้อยเนี่ยมันมีตัวมีง้าง shape เกมรับหน่อยมีเซิร์กซีขึ้นไปช่วยมันหน่อยอย่างน้อยมีเซิร์กซีไปช่วยเก็บบงเก็บบอลเป็นตัวชงให้เชโก้มันเล่นหน่อยนี่ไม่มีใครเลยเก็บบอลข้างหน้าได้มันเก็บไม่ได้แล้วไปหวังพึ่งเอมโมคนเดียวที่เก็บบอลและเอมโมเขารู้อยู่แล้วว่ามึงเอาเอมโมเป็นตัวเก็บบอลแน่นอนแม่งก็ไปลุมกินโต๊ะเอมโมกันอีกอามาดมันเก็บบอลไม่ได้อะมันเป็นสายทะลวงอ่ะก็ต้องไว้ทางริมเส้นก็ถูกแล้วแต่พี่เอาไปเล่นข้างในแล้วเป็นไงล่ะแล้วไปเล่นข้างในฝั่งที่มันไม่ถนัดด้วยทำไมไม่ใช้เซิร์กซีวะผมไม่เข้าใจเลยว่ะไอ้สามแผนที่ผมคิดไว้นะที่ผมเขียนบทความไว้ก่อนหน้านั้นนะถ้าใครจำได้นะผมเขียนไว้นะโหถ้าไม่มีคุณย่าก็ใช้เมาส์ถ้าไม่มีเมาส์ก็ใช้คุณย่าถูกป่ะแต่ถ้าไม่มีทั้งคู่ก็ใส่เซิร์กซีผมใส่ไว้ให้สามแผนเลยสุดท้ายไอ้สามแผนที่ผมวางไว้ให้แม่งไม่มีสักอัน Very good และดูเด็ดตอนนี้อันดับไปอยู่ที่ไหน สิบสี่ อีกครั้ง เป็นพี่เสกเลยตอนนี้ ไม่ได้พี่เสกโลโซนะพี่เสกโลซานเลยตอนนี้ โอ้โห สิบสี่ ที่คุ้นเคยทำเป็นเล่นไปนะพี่เจ๋งนะ <laughs> พี่เจ๋งทำเป็นเล่นไปนะเว้ยพี่ถ้าพี่แพ้อย่างเงี้ยแล้วพี่อันดับไปแบบอยู่ล่างๆอ่ะแล้วถ้าเกิดนัดหน้าพี่ไปแพ้เชลซีอีกเนี่ยผมว่าพี่ก็ยังไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้านัดเบรนท์ฟอร์ดแล้วพี่ไม่ชนะอ่ะผมพี่จะไม่รอดนะอันนี้ผมบอกให้เลยอันนี้พูดจริงๆเลยพี่จะไม่รอดเอาด้วยอืมแต่ขอร้องเถอะอย่าจัดตัวอะไรแบบนี้อีกนะพี่เจ๋งมันไม่ได้เลยว่ะพี่อูกาเต้เนี่ยความมั่นใจมันยังไม่มาพี่ไปใช้มันทำไมวะในเกมใหญ่ผมก็งงกับพี่เหมือนกันนะคือสามแมตช์ล่าสุดเนี่ยที่ลงเล่นนะหรือแม้กระทั่งในเกมเจอกิมบี้แม่งเล่นไม่ได้เลยอูกาเต้ความมั่นใจมันเสียไปพี่ก็เห็นอยู่แต่พี่ดันเอามามาเรียกความมั่นใจนัดเกมใหญ่อย่างนี้เนี่ยนะทำไมพี่ไม่เอาลงนัดเจอแบบพวกซันเดอร์แลนด์เบนฟอร์ดเลยพี่ไม่เอาไปลงเกมพวกอย่างนั้นวะทำไมพี่ไม่ใช้คาเซมิโร่ก่อนนะพี่หรือถ้าพี่ไม่ใช้คาเซพี่ใช้เมนูไหมโอ้โหไม่ใช่ว่าพี่ไม่เซฟด้วยพี่อะเซฟแต่ว่านัดเนี้ยขอบ่นหน่อยเพราะว่าโอ้โหคือจะไม่ว่าเลยนะเว้ยถ้าสมมติว่าครึ่งหลังเนี่ยเปลี่ยนตัวที่แบบตัวที่มันเล่นไม่ได้ออกอะแล้วเอาลงมาแล้วมันมันแพ้ผมก็ไม่ว่าหรอกแต่เนี่ยเห็นอยู่มันเล่นไม่ได้พี่ก็ยังใช้อะผมเนี่ยผมเคืองตรงนี้แหละนัดหน้านะครับพี่เจ๋งนะก็ลุ้นนะครับลุ้นให้เมาส์หรือคุณย่าหายเจ็บให้เร็วๆแล้วกันนะจะได้มาช่วยเซฟเก้าอี้พี่ก่อนตอนนี้เก้าอี้พี่ร้อนแล้วตอนนี้ผมบอกเลยร้อนแหละร้อนฉ่าเลยเอาเมาส์คุณย่าเนี่ยเรียกฟิตกลับมาให้เร็วแล้วก็ แลมเมนเนี่ยลงได้ก็ลงเลยนะเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้เดี๋ยวจะไม่ได้อยู่ใช้ซะเอาลงได้ก็ลงแม่งยังมีช็อตเหวอเห็นอีกอ่ะไอไอบายิดีเนี่ยซิตี้เขาก็ไม่ได้มีลูก set play อะไรน่ากลัวแบบลูกเตะมุมอะไรให้มึงแล้วนะมึงก็จะมีช่วงเหวอไปไปจับบอลลั่นในตอนจังหวะเซตเกมอ่ะช่วงครึ่งแรกอ่ะเออมันยังไปเหวออีกเออเอาละมงละเมนอ่ะลงมาเลยเกมหน้าเอาลงมาเลยครับเมาส์คุณย่าหายเจ็บก็เอาลงเลยยังดียังเล่นในบ้านนะเกมหน้าเนี่ยถ้าคาบ้านอีกก็ตัวใครตัวมันแล้วตอนนี้พี่เจ๋งผมบอกเลยนะวันนี้ไม่ได้เป็นที่ระบบเลยเป็นที่การเปลี่ยนตัวเป็นที่การวางตัวผู้เล่นมีตัว error ไม่เปลี่ยนออกเนี่ยผมหงุดหงิดตรงนี้แหละไอตัวที่ควรเอาลงไม่เอาลงไว้ให้บอลข้างหน้าเก็บไม่ได้ก็ไม่เอาเซิร์กซีลงมาช่วยเก็บบอลผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ะผมไม่เข้าใจจริงๆเว้ยอ่ะและเกมหน้านะครับลุ้นให้ตัวนี้หายด้วยลีซานโดมาร์ติเนสมันอาจจะพิจารณาการอะไรให้พี่เจ๋งอ่ะรอดก็ได้นะครับก็ขอให้เกมหน้าได้แบบ full team แบบเต็มระบบเลยนะเออแบบเต็มระบบเต็ม steam ของพี่เลยพอลูกชอวันนี้แม่งก็พลาดเหมือนกันเออเริ่มกันโดยดอกูเผาลูกนั้นนะหลุดเลยนะเสียประตูก็เกมหน้าขอให้มาร์ติเนสหายมาขอให้คุณย่าหายมาขอให้เมาส์หายมาขอให้ลัมเมนลงไปเลยนะสี่คนเนี้ยลงไปเลยโอ้วิ่งแบ็คดอกูแม่งมันเหมือนจะไหวแต่มันไม่ไหวจริงๆว่ะมันเหมือนจะไหวแต่มันไม่ไหวเออคือเกมรับอ่ะดีไม่พลาดนะปิดแบร์นาโดดีครับเกมรับดีเลยดอกูแต่เกมรุกมึงเนี่ยหวังผลไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นลูกยิงลูกจ่ายหวังผลไม่ได้เลยมึงวิ่งประสอดไปเนี่ยเติมดีแต่หวังผลไม่ได้มึง cross มาไม่เคยตรงมึง cross มาไม่เคยถึงหรือมึงได้มีโอกาสยิงประตูมึงก็ยิงเบี้ยวไปไหนไม่รู้โอ้โหชออูกาเต้ดอกูอามัดเหมือนต่อให้เขาเออเราเห็นเลยนะเห็นไหมเราเห็นชัดเลยว่าตัวไหนมันเล่นไม่ได้เราเห็นเลยอะแต่พี่เจ๋งแม่งไม่เปลี่ยน <laughs> ผมก็งงกันคืออามัดอะมันยังดีนะพอมันถ่างมาเล่นวิงแบ็กอะมันดีขึ้นแล้วบวกกับกองหน้าเราแม่งไม่คมด้วยยิงทิ้งยิงกว้างนะหรือว่าพวกตัวอื่นที่มีโอกาสได้ยิงอะยิงทิ้งยิงกว้างกันหมดเลยมีสิทธิ์ที่โค้ชจะโดนปลดไหมครับลูกเกมไม่ได้จริงๆคงยังไม่ได้ปลดตอนนี้หรอกคงยังให้โอกาสอยู่แหละนะครับก็คงเดี๋ยวดูนัดเชลซีแหละไอ้นัดเชลซีต่อให้แพ้ผมว่าก็ยังยังนะแต่โอกาสสุดท้ายมันจะคือนัดเบรนท์ฟอร์ดอะอ่ะทุกคนก็ไม่อยากให้ท้อนะแต่นัดนี้แม่งก็เซ็งจริงๆแหละคือมันเซ็งไม่ได้เซ็งคือซิตี้เขาก็เล่นดีของเขาก็ต้องให้เครดิตเขาเล่นดีแม่งเหมือนหนามยอกหนามบ่งเลยเนี่ยเราจะเล่นหลังลายเขากลายเป็นดวงเขาอ่ะเล่นหลังลายคือเขานำได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่ต้องดันลายขึ้นสูงนะครับเขารอตัดได้แล้วรอเล่นหลังลายเราแทนกลายเป็นเราเร่งเองกลายเป็นเราดันลายขึ้นไปเองเพราะเราจะตีเสมอถูกไหมพอเราตีเสมอไม่ได้แล้วโดนสวนเรียบร้อยเราโดนเล่นหลังลายเองสองลูกเลยสองลูกสุดท้ายโดนหนามยอกหนามบ่งเลยครับหมองูตายเพราะงูเลยตอนนี้ก็เดี๋ยวไปสู้กันใหม่ไปว่ากันใหม่นัดหน้าแล้วกันครับนัดนี้ก็ช่างแม่งไปฮะนะครับผมแพ้ไปแล้วครับทำอะไรไม่ได้แล้วแพ้ไปแล้วเละไปแล้วไปว่ากันใหม่นัดหน้าไปลุ้นตัวของเราว่ามีใครจะหายมาทันไหมเกมหน้าเนี่ยเมาส์คุณย่าเนี่ยแล้วก็มาร์ติเนสด้วยนะครับว่าจะฟื้นอาการบาดเจ็บหรือว่าเรียกความฟิตได้ทันไหมรวมทั้งเลมเมนด้วยนัดหน้าก็จะได้ใช้เลยก็ดีนะเลมเมนอ่ะใช้เลยส่วนเด็กลิเวอร์พูลหรือใครจะลงจะล้อเต็มที่ตามสบายเลยจ้านะครับผม